สวัสดีค่ะพบพบกับเม้ง แดง ชาแนลเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พามาหาเลาะห้วยค่ะมาหาเลาะซ่อมเมืองเฮ็ดปวกเนาะค่ะพอแล้วค่ะพี่น้องแต่เป็นเด่นเขาเนาะเขาค่อยเขาเก็บไปแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ
หมูบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง
หมูบ่ค่อยใหญ่
มา
มาจ้ะ
ดอกน้อยๆเนียน
ดอกคือเข็มเนาะ ดอกซ้ำเข็ม ห้อยคนเขาเก็บไปแล้วแหละจ้ะ
เนียน
แต่ มันเก็บไปบ่หมด
ก็พอได้พอได้เก็บอยู่พี่น้อง
พอได้เล่ม
พี่ครับ แล้วบางเหยียบมาผลมีบ่
มีอยู่นี่เด้จุ่มบักไงเลย
อืม
อืม อืม อืม เหยื่อ เอ้ยพี่น้อง เบิ่งแน่จ้ะ
งามพี่น้องครับเอา
นี่มีจุ่มนึงค่ะ
งัดเลย ขึ้นบ่ได้ฟังหวย ขยับบ่ได้เลยครับ ขยับมือล่มเลยแหละ
ขยับเป็นหมื่น
หอดน้ำ
นี่ค่ะ
นี่ครับงามๆพี่น้อง
งามจ้า
เอาพี่น้อง
อืม ลงบ่ได้
อืม
เอ้าเอ้าเฮ้ยมันคือลงบ่ได้
หัก
โอ้ยบ่ได้เฮ้ย
แข็งดิ
เออ
เทียบ มันเป็นหากใหม่
หางใหม่ล้วนๆเลย เดี๋ยว
อะไรบ่มีด
อืม
อืม งามๆครับ นะครับ
บ๊ายบายแล้วเด้อค่ะเห็ดปวกสายน้ำโอ้ยเบิ่งขา
เนียน
ตัวนี้เลาะตามห้วยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลาะมาเรื่อยๆค่ะ พิกัดนี่บ่แน่นอนค่ะไปตามห้วยเรื่อยๆค่ะ
จักหวยได้บ่
จักห้วยได้บ่หูบ้านได้หนูแดงกับบ่หูค่ะนี่
ตามหวยเรื่อยๆครับเอาครับ
นี่จ้ะ
งัด
งัดอีกแล้ว
โอ้ย บ่คุ้มดอกพี่น้องขาดหมดล่ะ
หน่อยแห้ง นี่
กางเกง
อุ้ย อุ้ย
หักใหม่
โอ้ยดึงเอาเลยเลยเด้อจ้ะ มันเอาบ่ได้เนาะ
กางเกงขาดหมดแล้ว โอ้ยสั้นโพด
ต้องหวย
เนียน
นี่จ้ะ อืม ขาเพิ่นโอ้ยดอกเห็ดพี่น้องจ้ะ นี่แหละจ้ะ
เอา สามดอก โอ้ หมื่นแล้วครับ มาทางพี่มา ดุดตะพืดตะพือแล้ว นี่ได้หวยพี่น้องเออหวยหมดแดง เออ
อยู่ในหูหวยเนาะ
หูหวยเบิ่งพี่น้อง ลงมาในหวยครับหวยก็หกหกหกเอา งัด โอ้ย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 กระทึกกระทากเอางัดเลยครับ
บ่ได้
งามพี่น้อง งัดครับ
อืมนี่ตรงนี้
เอามาเลย อีกดอกหนึง
อู้ จ้ะ
พี่น้อง เก็บเลยครับ
ดอกน้อยๆดอก ดอกเพิ่นหนีอยู่โอ้ย นี่จ้ะ ต้องพี่อีก สองดอก
เอามาเลย งาม ดึงเอาได้บ่ อืม มึงพี่น้อง ฟังหวยพี่น้องครับ เฮ้ยยางบดีกิ่งลงหวยแล้วพี่น้องครับ พี่น้องครับ
ห่างห่าง เห็นแต่เก็บอย่างเนาะ
เนี่ย
อยู่ในฟังหวย มันออกห่างแห้ง นี่จ้ะพี่น้อง
ใส่น้ำกับใส่น้ำเลี้ยงๆพี่น้องมองละนิดมองละน้อย
มองละนิดละหน่อย
เอาครับ น้ำไหลบ่สะดวก ลงไปบ่ได้อยู่กับหมองเลยพี่น้อง
ห่วยสั่นแห้งค่ะ
ลงไปบ่ได้นี่ครับงามๆพี่น้องครับ
นี่จ้า
โอ้มาทางพี่
โอ้ย นี่จ้ะ
อืม ให้เหยียบเนาะ
ห้อยเหยียบห้อยเขาไม่เอาเลยนะคะ เล่มเขา
ได้หมานอยู่พี่น้องมื้อนี้
หมานอยู่
แม่น
พอได้อยู่จ้า
พูดครับหนูแดง เดี๋ยวลงไปหาหนูแดงพี่น้องครับ อืม สัมหาในภูเขาเลยพี่น้อง
เออ
<laughs> อาเฮ็ดฟังหวยว่าแต่อยู่ในภูเขาพี่น้อง อืม
บึงดอก
มานี่ต้นนี้ก็มี
อือ อ้าว
มีบ่
พอแล้วเนาะ แตกสะแตกสาย เจ้าเอื้อ ดอกเพิ่นแม่ อืม
มาบ่ทันพี่น้อง มีแต่ห้อยเก่าเขาครับ
ห้อยเก่าเขาเด้อค่ะนี่บ่แม่นห้อยใหม่เด้
แม่น แหลกหมดครับ
แหลก
พี่น้องเก็บไปบ่หมดเห็นบ่นี่เขาเหยียบ
ห้อยเพิ่นเหยียบ น่าสิมาไต่แต่ต้องคืนแล้วค่ะหนูแดงคิดว่า
แม่น หมุนหมดครับเหยียบ
มุนเลยอ่ะ
เอาแต่เฮ็ดแต่ขึ้นนะ
อืม
นี่กำลังสิแทงเห็นบ่
ไผ
กำลังสิขึ้นพี่น้องอยู่ข้างในพุ่นพี่น้อง หูปวกพี่น้องกำลังเป็นเสือเลย กำลังเป็นเสือพี่น้อง นะครับอีกหนึ่งจูม เอาพี่พี่น้อง มาพี่น้องอีกหนึ่งจูมครับ มา อืมอุ้มหน่อยๆพี่น้องรอแป๊บนึง เคลียร์ก่อนครับเปิดเปิดเอาไม้ออกก่อนพี่น้อง
เปิดก่อน
พี่น้อง อืม ดอกบัวใหญ่เนาะ
อืม ดอกน้อยหน่อยๆเด้อจ้ะนี่ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าเห็ดปวกสายน้ำ สายน้ำแหลง
ใช้น้ำแรง
เห็ดปวกสายน้ำแหลงเด้อจ้ะนี่
ฝนบ่ค่อยตกครับตกบองตกก็ตกจนท่วมพี่น้อง
นี่
แถวบ้านก็อยากสิเอาการแหน่บ่ค่อยตกปานใดครับมา ทางพี่ก็มี โอ้ยขออนุญาตครับ เก็บครับ หมด
หมดแล้ว
ดูทั้งหมด
นี่จ้ะ
อือหือแค่นี้ครับพี่น้องขออนุญาตเอาหมดออกก่อนครับพี่น้องครับโอ้เออ
น้ำอย่างเดียว
น้ำเล็บแมว
น้ำเล็บแมวแบกบ่ได้เด้อจ้ะ อืม หนูแดงขออนุญาตเก็บเลยล่ะค่ะ แบกไม่ได้นะคะ น้ำ อืม
เสียบให้หมดแล้วก็ดึงทีเดียวเลย เสียบไปก่อน น้ำ
น้ำร้ายค่ะ นี่ น้ำ
ข้านั่นสันสันมัน ดึงเลย
ดึงเลยแล้วเนาะ
บ่ข่อยใหญ่
บ่ค่อยใหญ่กันเองว่าเฮ็ดบวกน้ำเลี้ยง
ดินเหนียวนำเลย
นี่จ้ะอุ้มนี่
ดินฟังหวยโอ้ย งามๆพี่น้องครับ
หินเนาะ
เมียน
เป็นหินเด้อจัน
หมดก็พ่อหมดปัน
หมดกระแตกแล้วบัดนี้
บกัดดอกหมดตัวนี้
หมดโคงเคง นี่จ้ะ
เขาบ่ได้ดอกครับ เอางัดมาเลย
เพิ่นดำเหียงเนาะ
เนี่ยบ่เห็น
แม่มหยาแห้งเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยเพราะมันความแทงน้ำไหว ตรงนี้ความแทงค่ะ
กำลังออกใหม่ครับ
กำลังออกใหม่ ดูแดงหยัดออกไปเลยแหละ ดูนี่เลย เนี่ย
มีปวงเขาครับโอ้ยงามๆพี่น้องครับ
เป็นลักษณะนี้ นี่จ้ะ
กำลังเป็นหัวกระสุนเลยพี่น้อง
เป็นหัวกระสุนเลย
งามๆครับ
นี่
กำลังแทงน้ำไหว
กำลังแทงน้ำไว้เลยจ้ะพี่น้อง
กำลังเป็นหัวกระสุนเลยพี่น้องงามๆครับ พี่ก็มี
กำลังขึ้นใหม่ๆเลยเหรอจ้ะนี่
นี่ครับมา งัดเลย
หักจ่อย
แป๊บนึงพี่น้องเคลียร์ก่อนครับ งัดเลยครับ
เลยละค่ะ นี่ค่ะ แทงน้ำหวานหมดเลยอ่ะ เป็นหัวกระสุน
เห็นเอาไว้ก่อน เอาตัวนี้
อืม
โอเคไป งัดเลย จากดอกสอง
สองกระตุ่มหน่อยๆสามตัวนี้ เพิ่นอัดกัน
เอา อืม เก็บเลย
นี่จ้ะ
ฝุ่นดอกหนึ่งฝุ่น เอาสองนี่ก่อน
เดี๋ยว สองนี่ก่อนเนาะ
เห็นบ่ดอกพี่น้อง พี่น้องแนมเห็นบ่
<laughs> หัวเพิ่นดำแห้ง
คนไทยก็เกือบบ่เห็น
มันอันนี้จมขี้ดินเนาะมันดำแห้งอ่ะ
แมนเอาตัวนี้อีก
ยากยากค่ะ
มา งัดพี่น้องครับ ขาหน่อย
ขาหน่อยต้องนั่งเดียว
ขาเห็ดปลาเห็ดปวกไก่หน่วย
เห็ดปวกสายน้ำ
เฮ้ย
สายน้ำแดง พอค่าใหญ่ก็ใหญ่อยู่เด้อค่ะ
ดึงมาได้เลยเนี่ย
ดึงไปได้แล้ว สองดอก
เก็บมาเลย
วิ ซับถือว่าจ้ะ
มันคือออกในป่าเนาะ
อืม ออกในหัวมันก็สิ ไม่หมายปกคุ้ม เอาอย่างแน่ ใช่ละ
เก็บมาเลย อืม แท่งดอดใหม่
อืม อืมขาเป็น พี่ โอ้ย ยังไม่มีดอกหน่อยๆแน่ๆมาแซมอีกอยู่จ้ะ
มาตัวนี้อีก ใส่กระตาก่อนตัวนี้ มานี่ ตัวเก็บมาเลย
อืม อุ้มหนึ่ง อืม ดอก นี่จ้ะ มาอยู่เด้อค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ได้เฮ็ดปวกสายน้ำเนาะค่ะเต็มตาคือเก่าจ้ะพี่น้องดอกงามๆเลยค่ะ
แม่นครับงามๆครับ
รอบแรกของปีเนาะค่ะพี่น้องคะเฮ็ดปวกสายน้ำค่ะ
เอาละพี่และน้องครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้หนูแดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้กันเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเข้าไปรับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเม่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ